สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี สมยงนะครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับณพงศ์สมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลอีกเช่นเคยนะครับอ่าวันนี้นะครับตามคำสัญญานะครับนำรถเดิมๆดีๆ ราคาดีๆ ออปชั่นดีๆ ตัวนี้บอดี้เดิมเอามาให้ดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับให้ตั้งใจดูนะครับ รถคันนี้นะครับ ผมมีส่วนลด หนึ่งแสน บาทนะครับ กับออปชั่นเต็มคัน รถปีใหม่ๆ เลขไมล์น้อยๆ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับอ่ะสำหรับคันนี้นะครับเจ้า Toyota Hilux Revo Smart Cab นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัว Prerunner นะครับ สองจุดสี่ Mid นะครับ คันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์แบบ ยังไม่มีการเปลี่ยนถ่ายอะไรเลยนะครับ บอดี้เดิมนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเดิมแค่ไหนนะครับอ่ะมาดูชุดหน้านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นหน้าใหม่เลยนะครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ เป็นหน้าหมูป่านะครับ โลโก้นะครับค่อนข้างโดดเด่นนะครับ และตัวนี้นะครับมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกจากโรงงานนะครับ และยังมีเซ็นเซอร์นะครับที่กระจังหน้าด้วยนะครับคันนี้อ่ะไล่มาดูด้านข้างนะครับสำหรับแม็กอลลอยนะครับ เป็นแม็กอลลอยเดิมโรงงานขอบ สิบแปด นะครับ มาพร้อมกับยางดันลอปนะครับ ยางเต็มดอกปีใหม่ๆ ใช้กันยาวๆไปเลยนะครับอ่ะมาดูด้านข้างนะครับสำหรับกระจกมองข้างนะครับ ค่อนข้างโดดเด่นนะครับ ตัวนี้เป็นโครเมียมตัดดำไฟเลี้ยวตรงกลาง พับด้วยระบบไฟฟ้า ส่วนชุดมือจับนะครับ ตัดกับตัวรถนะครับ บันไดข้างนะครับ เป็นบันไดเดิมยังไม่มีริ้วรอยนะครับ มามาดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับว่าตัวนี้สมบูรณ์แค่ไหนนะครับ รุ่นนี้นะครับ Prerunner Superflex นะครับ ค่อนข้างใหม่เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ไฟท้ายนะครับยังไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ มือจับนะครับเป็นชุดโครเมียมมาพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับ ส่วนกันชนนะครับเป็นกันชนเดิมนะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะครับ สี่ จุดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแม็กไลเนอร์นิดนึงนะครับ สำหรับแม็กไลเนอร์นะครับ ตัวนี้เป็นแม็กไลเนอร์เดิมโรงงานนะครับของโตโยต้านะครับ ส่วนน็อตนะครับด้านล่างนะครับ ตัวนี้นะครับยังไม่มีการคลายตัวเลยนะครับ ยังไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ซึ่งรถคันนี้ยังไม่เคยใช้งานหนักมาแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารนิดนึงนะครับออปชั่นเยอะแค่ไหนตามไปเลยครับมาเดี๋ยวเรามาดูนะครับห้องโดยสารนะครับ รับรองว่าท่านต้องตัดสินใจซื้อแน่นอนนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับกุญแจรีโมทนะครับจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนิดนึงนะครับ แก๊กเดียวติดนะครับ เสียงยังนิ่มนวลนะครับอ่ามาดูไฮไลท์กันนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับไฮไลท์นะครับ เลขไมล์นะครับคันนี้นะครับ แค่ สี่หมื่นห พันหกร้อยสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เป็นไมล์จริง ๆ เลยนะครับ ส่วนพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยสี่ก้านนะครับ เป็นพวงมาลัย power และยังมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะครับ รองรับกับชุดเครื่องเสียงนะครับ ซึ่งเป็นตัวเดิมโรงงานนะครับ เป็นหน้าจอ touch screen นะครับ แอร์ manual ห้า ระดับนะครับ เกียร์ manual หก speed นะครับ และยังมีปุ่ม Eco Mode Power Mode นะครับ เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่นะครับ และยังมี Airbag นะครับ ตัวนี้ สาม จุดเลยนะครับอ่ามาดูไฮไลท์อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างสะดวกสบายแน่นอนนะครับ เป็นเบาะ เป็นเบาะเดิมโรงงานนะครับ ปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับ กล้องหลังนิดนึงนะครับ ตัวนี้มีกล้องหลังด้วยนะครับ อ่าค่อนข้างสมบูรณ์แบบเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวท่านฟังราคาแล้วจะอึ้งอ่าเดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับว่ามีกำลังเครื่องเท่าไหร่ยังไงตามไปเลยครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ห้องเครื่องนะครับ ผมจะไล่จากฝากระโปรงบนเลยนะครับ เม็ดอาร์คทุกตัวนะครับน็อตทุกตัวนะครับยังอยู่ครบนะครับแผ่นเพจมอกนะครับหรือสติกเกอร์สัญลักษณ์ติดจากโรงงานนะครับยังอยู่ครบหมดเลยนะครับไล่มานะครับที่คานหน้านะครับหรือด้านข้างนะครับตัวนี้เป็นคานเดิมนะครับเป็น body เดิมนะครับอ่าไล่ไปนะครับตัวนี้มีระบบความปลอดภัยสูงสุดนะครับเป็นระบบช่วยเบรก เอ บี เอส นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูราคาค่างวดกันนิดนึงนะครับสำหรับ Toyota Hilux Revo Smart Cab ปี ยี่สิบสอง นะครับเลขไมล์ สี่หมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะครับตัวนี้นะครับเสนอราคาเลยนะครับราคาเดิมขายอยู่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับวันนี้นะครับลดไปเลยนะครับ หนึ่งแสน บาทนะครับเหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ฟรีในทุกค่าใช้จ่ายเลยนะครับสำหรับเต็นท์สมยงนะครับอยากได้ข้อมูลชัดเจนโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า หก หก เก้า เก้า ท่านได้ข้อมูลชัดเจนแน่นอนนะครับในการออกรถคลิปหน้าเจอกันใหม่รถเดิมรถดีสมยงคาร์เซ็นเตอร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ